เพิ่นเว้าเคาะกระเบื้องน่ะเคาะแต่กลางมันได้ยินช่างบ่
ว่าบ่
แต่ว่าจะไปเอาอันว่าตัวเล็กมันเคาะได้ก่อนติ ตัวเล็กเคาะนี่เรียบร้อยแล้วพุ่นน่ะ เพิ่นว่าเคาะกลางๆมันเดี๋ยวมันยึดๆๆๆลงอีกมัน อย่าเราก็เลยเฮาตั้งเตียงไว้ก็วิทย์แต่นุ่มเว้ย อย่าไปอยู่ซื่ออยู่เด้อบาดนี่เนาะ เป็นที่ใดแอนสูตรมันก่อนสิพันดินโพนนี่บ่อยากให้มันบานบ่ด้วยได้
แม่น
โอ
อย่ามันหักมันอย่ามันนะ
้
ให้มันว่องนะเลย
โอ้จะมาพันดินโพนแล้วยันบ้อง
ต้องพันดินโพนซะก่อนให้มันนะ
แบบว่าเอาให้ความกล้าอันเบิดอันนี้บ่ ฮะอ๋อช่องเบาต้า มือกล้องข่อยก็ยังผูกบอมเนี่ยเอ้าเบาเวียดมือกล้องก็ได้ บ่ เออตะนุ่มก็ไปแล้วพะอยู่เชิงตีนมัน อ้าว บ่ โอ้ย บ่ โอ้ยเอาซั่น โดย
เฮ้ยนี่บ่ดุ ย่านคอย
บ่ทันได้จับซ้ำเนาะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะมาต่ออีกคลิปพี่น้องเลย กำลังเริ่มติด บันไดเนาะเอาสบายดีชาวต้า โดย ยังอีก3ใช่ป่ะลุง ยังอีก3บ่ หรือว่าติดเบิ่งก่อนบ่
นั่ง กระไดนี่ตึบตึบตึบ 1 2 3 4 5 6 7 1ตัว
พอยังเดือเท่านั้นหรอ
เหลือเท่า
เออ เอามันบ่พอกับมืออื่นจังเอามา บ่พอกับมืออื่นจังเอามา แต่ว่า
ยังบ่พอ
มัน อาการบ่ไข้เนาะอาการบ่ไข้ก็พากันใช้ รถจักร มาบ่เวียด ลองเวลา บ่จิตบ่คำนะมันนี่โอ้ยได้มาผู้ละกองผู้ละกองเรียบร้อยแล้วแหละ ให้กลัวขนมมุกเนาะ
เด้อ
เห็นให้กลัวขนมมุกตู้ตะปอดเลย
คือขี่ไก่นวดปัก
บ่ ขี้ไก่นวด ตัด ติดปืน อันนี้แหละแล้วมันคุมันบ่มีเหล็กยึดเนาะทางข้างมัน เป็นติดน้ำผาคือกันนะนี่แล้วเขาจะบ่มักแบบว่าติดผาสินะ นี่สมมุติว่าติดขอบผาสินะแล้วคุก็มีล่ะง่าย
มันใช้ปูนอีกปูนอันนึงติดฝานะ บ่แม่นปูนอันนี้เด้ปูนกาว
บ่ โอ้ใช้ปูนนี่คุเนาะ
โอ้ปูนอันนี้มันเกิน2 ปี
แนวแบบมันแห้งบ่แล้วมันโค้งเนาะ
ปูนกาวจระเข้
โอ้ กาวจระเข้ที่ได้ที่เลยเพิ่น
ติดเลยนี่
ตะนุ่มบ่อยู่เทิงนะ ใส่กอเพิ่นเฮ็ดอยู่ใส่กอตะนุ่มนะ โอ้ เพิ่นเป็นคนงานนะ ไหนมื้อนี้น่ะเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะจังใดก็ ขอกราบทักทายสบายดีเนาะกับพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือทางต่างประเทศนํพี่น้องเอ้ย มือกล้องบ่จิตยังยืบโตไป หาน้องมูอยู่เนาะไปจับกล้อง ไปแซวเพิ่นใส่กันก่อนว่าซั่น เห็นบ่จิตกับสาวมีนาเราซื้อ แนวกวดพื้นปั้นพื้นมาอยู่ ทำสีคัดแล้วนะวันนี้ฮะ เดือบมาบรถ
อนามัยรถบ่ ยาแนวแล้วนี่ก็ปึ๊บ มื้ออื่นก็มาเชื่อมข้อมื้ออื่น
มืออื่นคือสิแล้วอยู่ดอกมืออื่นนี่ มื้อนี้บ่แล้วดอกมื้อนี้ แต่แล้วแต่นุ่มเราติดเป็นแล้วสิรักติดกลางคืน สายเป็นนะบ่ เลขแผ่นน่ะโอ้ยสบายดีสบายดี
แผ่นเดียวนี่แหละ
เป็นได้คือยังติดอันเดียวนี่จะโดนนะ
มันโค้งมันโค้ง
โอ้มันโค้งแก้ไม่บ่
แม่นแกะออกข้างใน
เพิ่นว่าเคาะกระเบื้องน่ะเคาะแต่กลางมันได้ยินช่างบ่
ว่าบ่
แต่ว่าจะไปเอาอันว่าตัวเล็กมันเคาะได้ก่อนติ
เห็นบ่
ตัวเล็กเคาะนี่เรียบร้อยแล้วพุ่นน่ะ เพิ่นว่าเคาะกลางๆมันเดี๋ยวมันยืดๆๆๆต้องเองมัน อย่าเราก็แล้วตั้งเตียงไว้กับวิทย์แต่นุ่มเว้ย ปูเสือปูสาดทับกันแล้วร้อยแหละ บ่มีไปเห็นน้ำเฮาดอกเนาะเอาเห็นสองคน
แม่น
<laughs> เปิดมือรวดอีก
มันสุก อ๋อ
พอแล้วได้แล้วไง
สุกหน่อยเดียวเนาะ
เอ้ย
ข้างเดียว เงินแต่ลงเหยียบนะ
ใช้อันว่าเบาจิตกับสอบมีนาซื้อมาให้เฮ็ดเป็นนะบ่นะ ผ่านนะเป็นอยู่ที่ ใช้น็อตเจ้าเว้าน่ะ
มันก็
แม่นบ่หามดู โอ้นี่บ่
ใช่บ่
นี่แหละ 1 2 3 4 5 6โอเค
ยังไงก็กวาดนี่บ่
ฮะ บ่ยังบ่แล้วพอล่างได้
แล้วมัน
มันบ่แล้วเป็นล่างมันก็หัวเปื่อยมันรวมมาแล้วนี่ แต่ว่ามื้ออื่นก็หลั่นล้าล้าแล้วมื้อก็แม่นเตรียมมันรับเงินสร้างแล้วมื้ออื่น เอาเทพื้น แต่ว่าเจ้ารับปากแล้วเพิ่นบ่ได้เอาสร้างนิกมาได้นี่
แม่นแหละเนาะ
เออเห็นมันอยู่ดอก
เฮ็ดนำอยู่บ่
กระเป๋าน่ะก็เอ็ดแล้วว่า
จักน้ำเพิ่นเด้อตัวน่ะ
เอ้ยคอยสิบอกเพิ่นเฮ็ดดอก บ่เฮ็ดสิได้เงินใช้บัตรเติมเงินบ่สิดอก บ่เฮ็ดก็ต้องเฮ็ดแล้วเว้ย
มันบายเงินเลยมันไม่อยากเห็น สรุปบายเงินแล้ว
มันยังบ่ทันบ๊ายบายเลย
ยังบ่ทันได้
เนี่ยบอกว่า
บ๊ายบายครับ
เฮ็ดก่อนแล้วเนาะ
ตัวนี้สีขาวตัวนี้เนาะ
พอได้แต่เกี้ย
ใช่ใช่ บ่ได้แบ่งกันบ่ใช่
บ่
ก็เดียวว่าแบ่งกันคนครึ่งคนครึ่ง
อ๋อ
ว่า
ชื่อทาน
เอาพ่อกับแม่มันชื่อทาน ดีแล้วฉัน เพิ่นให้ซื้อไว้แล้วก็ ซื้อไว้ก็สบายแล้ว
ชื่อว่าจะสิหาชอบ
บายทานเพิ่นก็ซื้อให้เข้าได้ยังจะสอบ
เข้าเป็นคนซื้อให้ชอบเดียว
ยังชอบนั่น ใช้ห้องน้ำได้หรือบ่นี่
ร้อย
ไป อ๋อผู้มืดฝนมาแล้วได้ผู้ โอ้ยบ่ได้ว่าบ่แรงแล้วเดี๋ยวจักหน่อยนี่แล้วนี่ เหล่ดำกำเขียวมาเด้อ โอ้
งามเนาะ
หักแล้ว ยังไม่ได้ป้ายอย่างนี้ที่ เจ้าป้ายเองก็เป็นอยู่จักอย่างนี้
จังหวะ
อ๋อ
ก็เห็นอยู่เพิ่นไป
แม้กระทั่งห้องน้ำยังบ่เที่ยงเนาะ <coughs> เจ้ยใช่ เวอร์นี่เจ้ยฮัน บริษัทว่าอย่างบ่แต่ผม
บ่
บริษัทเลยมีแต่ซิกใช่กอเลย
แม่น
โธ่ เดี๋ยวลิงอยู่ โอเคแล้วนี่ก็ แต่ว่าถ้าว่าเฮ็ดตามวิชาการเลยนี่แม่น บ่ผ่านนะเนาะ
บ้านนอกเขา
ในบ้านเนาะได้เฮ็ดแบบ ง่ายๆพี่น้องเอ้ย มา ขอล่างก็เหยียบยาแนวคือนี่เนาะ
ตัวเมืองก็บ่ผ่านแล้ว
บ่ผ่านได้ เห็นว่าเฮือนน้องมูยัง3 เดือนบ่ได้เราให้เวลานะ อันเฉพาะแต่โคขึ้นโค้งไม้ได้ บ่ได้เกี่ยวว่าก่อแก่ได้
พูน
3 เดือน
เวลา 3 เดือน
ข่อยว่าป้าโทษว่ะ ปีหน้าพุ่นได้สิได้อยู่น้องมวยว่ะ
ใครนี่นะมันคือ เนาะ สำหรับถ้าขึ้นโครงหลังคาเนี่ย3 เดือนเนาะ
3 เดือนแล้วว่ะ ไปรวมค่าก่อล่ะ
เฮือนข่อยบ่ฮอดเดือนครับ
เอ้ย ใช้เพิ่นสิปลูกหยังตะนุ่มนี่นะ บ่ ใช้เอาไว้แล้วบ่นั่นน่ะ แนวปานลูกเท่านั้นนี่บ่ เพิ่นให้กอยใช้น้ำแพบน้ำหยังข้างในที่เนาะ
ใส่น้ำยามัน
มีแล้วบ่น้ำยานี่
บ่มี
ยังบ่มีอยู่ ว่าบ่มีน้ำยาก็ทำบ่ไหวเนาะ
ได้แต่ใส่แท็บ
น้ำยาใส่มันก็เดือมมากเลย ก็นี่บ่ผ้าใหม่นะ ยังบ่อยู่ชื่ออยู่เด้อบ้านนี่เนาะ เป็นที่ใดอันสูตรมันก่อนสิพันดินโพนนี่บ่อยากให้มันบานบ่ด้วยได้
แม่น
โอ
ยามันหักมันยามันนะ
้
ยามันว่องนะเลย
โอ้จะมาพันดินโพนแล้วยันบ้อง
ต้องพันดินโพนซะก่อนให้มันนะ
แบบว่าเอาให้ความกล้าอันเบิดอันนี้บ่
แม่น แล้วมันก็
บ่ตาก็บ่
ยามันก็บ่อ่อนไว้มันก็แข็งมัน
บ่ตาก็บ่ค่อยสร้าง อันนี้ดอกเนาะพี่น้องเนาะ ซื้อผ้าซื้อหยังก็มีแต่มาพันโลดเด้ อันนี้
ถ้าเอาคอยพันเทื่อเล็กเทื่อน้อยก็บ่เป็นหยัง
จะพัน
ย้านเราเจองานหนักโลดบาดเดียวนะมันยัน
เดี๋ยวมันหักเลยแม่นบ่ตัวนั้นน่ะ
ค่อย โอ้ มันยังกล้าเด้
ต้องพันโพนให้เพิ่นลืมๆ
ต้องคอยพันไม้เล็กไม้น้อยไว้แล้ว พันไม้ใหญ่ไม้แข็งเลยก็บ่ได้
พากล้าหน้าหัวขัวแล้วได้ยินบ่จิตเว้านี่ บัดปูนตัวนี้อย่าลืมโจมออกไปให้เพิ่นเด้อเด้อ เอาบัดยามมือเทพื้นนี่
เก็บขึ้น
เพราะว่าตัวนี้มันก้อนหมู่ได้จังได
แต่หึงแล้ว
จะว่าแข็งได้จัง
นะ
บ่
บีบมัน
ว่าตัวนี้
ขอย่านตัวนอกนะแข็งหมดยันตัวทั้งหลุม
ไปปืดมันจะว่าเปียกเปะจะอยู่พื้นเนาะ ไปปืดมาเนาะ
เอามาสี่คน
โอ้ใส่ขอบเลย
ไปเลยแล้วไปเลย
แบบยามฝนบ่ตกแล้วเฮาก็พึ่งไว้ ว่าเนาะจักว่าเปียกจักว่าอายดินขึ้นเบิดแล้วจักพื้นมัน
ย่านนายดิน
โอ้ มันคุ้งดินเลี้ยวนะ
คุ้งส่วนเดียวนี่ในนี้นะเท่านี้นะนี่
ผู้เป็นแข็งได้รับเป็นแข็งไงนะ
บ่ยัง
ยังอยู่บ่
ตอนนี้มีแล้วมันคุ้ง
พอมัน อยู่ลงเนาะ เลทเฮามันต่ำลง
ยังบ่แข็ง
จิกไว้จิกไว้
จิกไว้มันแข็ง
สาดเขา มีแต่คือข่อยเว้าได้บัดมือเพิ่นสิลงมือเทแล้วก็แม่น เก็บความสะอาดอย่างมันแล้วก็ ปรับดินมันก็คัก เฮ็ดเอาได้นี่ชายพี่ได้มันสิตกพี่ใดว่าเสาน่ะเนาะ พี่ใด พี่ใดนี่แล้วก็ไปนี้
ก่อนมือนะก็ต้องได้ใช้
แม่นบอลแฮบอลชายนี่ บ่ได้เอาไปชุกไปเป็นกองเป็นกองพุ่นนะ
เป็นของไว้
ก็เบิดไปนำ
มือก่อน
เป็นจุดเป็นจุดไว้
อ่านไปมาที่งัวเรียกตะนม เดี๋ยวมาเก็บมากาแฟอีกแล้วบ่ มาใกล้เขาได้เก็บมากาแฟนะ ไปให้หัวแท้มาเก็บมากาแฟมื้อนี้
เราได้
เนาะ หาเก็บมากาแฟดูดันลาย
บ่จักเป็นยูทูบเบอร์แน่บ่จักเป็นคนเก็บกาแฟแน่
โอ้จักเบิดเขาไอ้ตองไอ้เตียงนะ
แต่ว่าบ่ถือ
แต่บัดเว้ามาเว้าบ่ถูกโอ้ย บัดเข้าไปในบ้านว่าเพิ่นอีกเป็นผู้มาช่วยเหลือเฮือนชะตานี่ก็ได้ กำเวน มันไปเฮือนไอ้จานว่าอยากซื้อลูกถีบบ่มาให้นะ อยากซื้อลูกถีบน้อยมาให้โอ้ยเป็นจังไดเนาะ บ่าวม่อนบ่ซื้อเพิ่น
เพิ่นว่าเป็นคนดังในช่องบ่าวหยังก็เพิ่นว่า
โอ้บ่าวอัน บุญทรงบ่
บ่บุญชงชายเลีย
บุญทรงเฉลี่ย เป็นคนดังแล้วว่ะ แต่ว่าเราเว้าฮู้จักหลายคนอยู่แต่ว่าเราเว้ามามันบ่เข้าเป้าหมาย
เอาว่าแล้วอีกอย่างคนเขาค้นหาเพิ่นก็บ่เห็นฮอดเพิ่นเนาะ บ่เห็นฮอด
บ่กับอันแปลกเราไปบนหนึ่งเว้าในหนึ่งไปหนึ่งเว้าในหนึ่ง
สร้างมี500,000นี่จะจับกะโลกกะลุ่น
โอ้เช็ดบาดนี้ เรียบร้อย
รถเป็นรถ
รถเบานี่ยากยากรถเบา ระวังมันคิดเด้อ
เลิกโรงเรียน
เวลากับเจ้าลงเฮียนห้องปอใดก็แต่ลูก
โอ้ยป.3 ข่อย
ป .3 บ่
ปึก
บ่มันก็
บ่ได้จักโตเลย
คนเฮาบ่ต้องเฮียนอย่างหลายดอกพออ่านได้เขียนออกก็พอ
มันหักบ่ออก
นะเอาวะ
เขียนได้แต่ซื้อเอง
บ่
ชื่อเอง
คือเห็นลิ้นโทรศัพท์อ่านนั่นอ่านนี่อยู่
ลินอยู่คอยไปอ่าน
โอ้ยสำนักก็เป็นนายกพอแหงแล้ว
เนาะ
นายกยังฮู้บ่
หยกปุ่น
ยกปูน
ยกปูน
สำนักแล้วพอแล้ว
บ่แม่นเว้าดอกแต่ว่าเฮาบ่มีทุนแน่นี่เฮียนมันยากยากนะ
เอาลงอยู่รถแล้ว
ลงอยู่เลย ขึ้นไปแล้วไปเป็นอะไรมาดูสัตว์นมมาพี่คนบ้านเจ้าได้นี่ บ่ได้เลยนี่
แต่เป็นกิโลบ่บ่นก
มาคนบ้านเจ้าได้ตะนุ่มเว้ย ต้องอยู่บ่ได้ ขึ้นเลยขึ้นหลังมันฮะ
พอดีแม่เจ้าสิเห็นแล้ว
ฮะ ว่าเห็นก็สิเป็นหยังบ่แม่นเฮาสิมาลักเนาะ
อยากสั่งได้เนาะ
ฮะอ๋อ ช่องเบาต้า
เล่นบ่หลายกะลบลง
มือกล้องข่อยก็ยังผูกกองเนี่ยเอ้าเบาเวียดมือกล้องก็ได้ บ่ ตะนุ่มก็ไปแล้วไผอยู่เชิงตีนมัน อ้าว บ่ โอ้ย บ่ โอ้ยเอาซั่น
ไอ้เราลงดีนี่
โดย
เฮ้ยนี่บ่ลูก ญาติคอย
บ่ทันได้จับซ้ำเนาะโอ้
ได้
เอาทางใหญ่ละ
ข่อยว่ามันห่างอะได้
บ่
มาแล้วมาอีกแล้ว
เอื้อจะบ่าอยู่มื้อน่ะ ข่อยอัดเอาได้ข่อยน่ะ
เริ่มมา
เจ้าให้
ตอนนั้นน้อยๆหมด
ข่อยได้กินน้ำด้วยแต่นมด้วย
ได้กินน้ำเด้อ เจ้ามาเจ้าบ่มาแล้วก็แล้วนัดกันโลด
ทางว่าโทรศัพท์ก็มีแหละ ตะดองกินหั่งต่อเด้อ โอ้แล้วก็ประตูไอ้จะก็ยังไฟยังบ่ถึงอยู่เนาะ มันก็ยังบ่ถึง
นั่นใหญ่ๆครับเนาะเงิน ทึมเลย มาข่อยไปแล้วว่า คือจอดบ่
บ่
เดี๋ยวเอาอีกแล้วโย
เนาะ
ไปแล้วมันไกล
บ่
มันวิดบริเวณเขตยังข่อย แล้วเราข่อย
โอ้
คุ้มเลยดิ
เอาพี่น้องเลยเนาะคือจะได้ขอตัวจบคลิปก่อนเด้อทางบ่าวต้ากะ เอาไว้พบไว้พ้อเนาะกับบ่าวต้า ในคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อเนาะหากว่าเว้าผิดพลาดประการใดเว้าบ่ม่วนนวลหูจังใดก็ กับ ขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะพี่น้องเนาะ กะพุ่นละพังเบิ่งมื้ออื่นพี่น้องเอ้ยถ้าว่าบ่าวต้าบ่ได้ขึ้นมาเนาะก็สิให้ทาง บ่าวเวียดเนาะและน้องแววตาแล้วก็สร้างเพิ่นละ ขึ้นมาพี่น้องเอ้ย ว่าถ้าว่าอาการบ่ค่อยดีก็จิขอพักผ่อนก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เอาโอเคพี่น้องเนาะท้ายคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบายพี่น้อง